ภัยโทษทุกข์ภัยโทษทุกข์ที่เป็นเรื่องปกติไม่ว่าแต่ภัยโทษทุกข์ที่เกิดขึ้นจากกิเลสตัณหาเนี่ย ก็คือว่าพอกิเลสมันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เอามือเนี่ย ไปทุบตีผู้อื่นมันก็เอามือเนี่ยไปจับสัตว์ไปทำไปสร้างเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะทำลายชีวิตผู้อื่นมันเอามือเนี่ยเอามือเอาความคิดเนี่ยเอามโนกรรมเอาวจีกรรมเอากายกรรมเนี่ยไปทำร้ายผู้อื่นเพื่อหวังที่จะให้ได้ทรัพย์มาเยอะๆเขาเรียกเกิดความโลภเกิดความโลภโลภในการที่จะใช้ยึดถืออาชีพนี้เพื่อที่จะเบียดเบียนผู้อื่นและตัวเองก็จะได้ ทรัพย์และตนก็จะได้มีความสุขจากทรัพย์เพราะฉะนั้นสุขที่ตนได้อยู่นี่เป็นสุขที่เกิดขึ้นจากการเบียดเบียนผู้อื่นนะก็นี่ก็เรียกว่าทำปาณาติบาตเพื่อความสุข ไอ้อย่างนี้มันก็ มีโทษแล้วก็มีภัยอันตรายที่เกิดขึ้นเป็นการเบียดเบียนผู้อื่นนะเพราะฉะนั้นการที่ตนมีความโลภนะในการเบียดเบียนผู้อื่นไอ้ความโลภเนี่ยมันก็เลย เป็นเหตุที่ทำให้เกิดภัยอันตรายแก่ตัวเองได้เพราะว่ากรรมนี้จะติดตนไปทุกๆชาตินะกรรมนี้จะติดตนไปกับทุกๆชาติ